ครับต่อไปก็เป็นการสาธิตการปาดกาวลามิเนตนะครับผม การทากาวลามิเนตนะครับ เราทำหวีเสร็จแล้วนะครับเอาหวีไอ้มา เราทำหวีเสร็จแล้วนะครับอันนั้น ทำหวีเซมหวีมานะครับหวีนี่คือหวีปาดกาวนะครับทำไว้แล้วนะครับโดยเลื่อยอีกคลิปหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่างผมปาดกาวนะครับ ขั้นตอนแรกก็เทกาวลงไปเลยครับ กะเอานะครับ เทลงไปบนชิ้นงานเลย นะครับอันนี้เป็นกาวยานะครับอย่าดมเยอะนะครับดมเยอะเดี๋ยวจะไปดึงดาวนะครับ แล้วก็ปาดเลยครับการปาดออกไปที่ขอบนะครับผม ปาดออกไปที่ขอบ เอียงใบนิดนึงนะครับเห็นไหมครับเราไม่ได้ปาดตั้งนะครับให้มันมีเส้นอย่างนี้ นะครับ เวลาไปที่ขอบ แผ่นต้องขนานนะครับ เวลาลากไปถึงตรงขอบแผ่นต้องขนานนะครับเบ้ สังเกตดูไหมครับเวลาถึงขอบปุ๊บเราจะขนานกับตอนออกไปที่ขอบนะครับ เราจะไม่ออกตรงๆนะครับถ้าออกตรงๆสีมันกาวมันจะเยิ้มนะครับ นี่ครับ การปาดลามิเนตที่ถูกต้อง นะครับ ตรงไหนที่ปาดไปแล้วไม่ต้องปาดซ้ำนะครับ นะครับ
ถ้าเป็นก้อนอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เป็นก้อนอย่างนี้ไม่ได้ครับต้องปาดออกให้เรียบครับผม นะครับ เททีนี้ไม่พอครับเทลงมาอีกครับ
เรากะเอาใช่ไหมครับ
กะเอาครับผม
ไม่ใช่
อันนี้พอดีว่ามันเปิดทิ้งไว้นานครับมันเหนียวนิดนึงนะครับ ครับพอถึงขอบใช่ไหมครับเราจะไม่ออกตรงๆนะครับจะออกขนานกับขอบนะครับ เพื่อไม่ให้มันหยดลงไปข้างล่างนะครับสังเกตดูครับพื้นไม่มีเลอะเลยนะครับ พื้นไม่มีเลอะเลยนะครับ จะติดเฉพาะบนแผ่นอย่างเดียวนะครับยกดูครับ เห็นไหมครับพื้นไม่มีเลอะเลยนะครับการทาลามิเนตอย่างนี้ไม่มีเยิ้มขอบเลยนะครับ กิ๊บ ครับผมต่อไปก็เอาทิ้งไว้ครับทาบนไม้เลยครับ ทาบนไม้ช่วงนี้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวทาแผ่นนั้นเลย ทำอย่างเขาเนี่ย เก่งทาบนไม้เลย เมื่อเราทาการทาลามิเนตนะครับเราทาบนชิ้นงาน ทาบนแผ่นลามิเนตก่อนทิ้งให้แห้งแล้วก็ทาบนชิ้นงานไปด้วยนะครับ ทิ้งให้แห้งทั้งสองฝ่าย ให้เอามือจับดูนะครับว่าแห้งไม่แห้งให้เอามือจับดูว่ามันแห้งหรือยัง ถ้าติดมือแสดงว่ายังไม่แห้งถ้าจับแล้วไม่ติดมือแสดงว่าแห้งแล้วแล้วก็มาประกบกันนะครับแล้วก็ รีดอีกทีนะครับผม นี่เราจะมาดูการทาปาดชิ้นบนชิ้นงานนะครับ นี่เป็นม้านั่งในบ้านผมเองนะครับพอดีลูกน้องมันว่างนะครับก็เลยเอามา ฝึกวิชาการแปะลามิเนต อันนี้เป็น น้องใหม่นะครับติดตามแฟนพันธุ์แท้จากในกลุ่ม ช่างภาคเหนือนะครับมาเป็นลูกศิษย์ผม กำลังฝึก ทากาวครั้งแรกครับ ครับ ครับ ไม่ต้องเกรงครับลากไปเลย นะลากไปเลย นั่นแหละ นะครับ ปาดให้ทั่วนะครับ เห็นไหมครับไม่มีเยิ้มเลยนะครับถ้าเราออกมาตรงขอบโดยที่เราขนานมันอย่างนี้ถ้าเราขนานมาอย่างเงี้ยไม่มีหกครับแต่ถ้าเราไปอย่างเงี้ย หรือว่าลากมาอย่างเงี้ยสีมันจะเยิ้มลงนะครับ อันนี้ไม่มีเลอะเลยนะครับ เห็นไหมครับไม่มีเยิ้มลงมาเลยนะครับ ก็คือเมื่อไปถึงขอบให้ออกขนานนะครับ เดี๋ยวมาดูการเก็บสีครับตอนสีเดี๋ยวจะเก็บยังไง มาดูกันฟึบนะครับเหมือนโรตีนะครับฟึบนี่ แล้วก็ไปปาดตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้อีกอันนึง เก็บสีนะครับคือการเก็บสีออกไปนะครับ เก็บแล้วหงายไปเลยนะครับ นี่ครับผม ครับ